เอ๊ะโอ้โห หัวฟูมากเลย ใครอะใครหัวฟูขนาดนี้ no นั่นมันของพี่เขานะคะ อ่า no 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 เออ อุ๊ยหนีแล้วสโนไวท์สโนไวท์นี่มันชุดสโนไวท์หรือเปล่านะ เอ๊ะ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 เอาเอา
ดูดูดู ไม่คานกันแล้วนะ
เอ้ยคาบอะไรคะ ดูท่านอน อุ้ยอุ้ยใครอะ
อะไรอ่ะอ้วน
เออ
อ้วนอะไร
ฮ่าอุ้ย หาว อุ้ยเสียงอะไรอะ
ฮัลโหลครับ
ติ้ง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 
ครับบ้านที่สามเก้าครับ ยุงกัดแก้มเหมือนเราเนี่ยใช่ ใช่ ใครคะ มองอะไรกันนะลูกอะใจ เนี่ย